สบายดีวันนี้สีเห็ดเมน,นูตำกุง้งเนาะ เกอกนาวเบาาเอาหมกนาวก็ได้ไปเอาหมกนาวใช่ปมันจะจบ ปลาตั้มนี่จับบ่วงให้ปลาปลานีะบ่วงบว,งบวง่างบว่างใช่ไหมอ๋อตกดินเลยยยใช่เอาบ่วงให้ปลาปลานีะ ดดจะเป็นแล้วนะลูกบ้างบ้างบ้างปลาสิตามบอกขลนบอกขลน์มายับยับยับวงฮะไว้นี่แล้วไว้นี่แล้ว กั่ประแดกเติมประแดกลงไปจักใส่ประแดกลงไปแล้ว

เอาลูกก็นะจะไปห่วงนะมะกลัวนะยังห่วงมนะั้ง ใส่ผักแล้วก็กินได้